ชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกขายเหมือนสินค้าไร้ค่า ทุกสายตามองเธอเหมือนวัตถุ แต่ในความมืดนั้น โชคชะตากลับส่งชายคนหนึ่งมา ผู้ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลใครคือเขา และเหตุการณ์ต่อไปจะพลิกชะตาเธออย่างไร ห้ามพลาดชมจนจบเพราะความจริงที่ซ่อนอยู่ จะทำให้คุณตกใจและน้ำตาซึม แสงไฟสีเหลืองหม่นส่องลงบนพื้นปูนแตกร้าว กลิ่นอับของห้องแคบก่อติดอยู่ในลมหายใจของเธอ เสียงรองเท้าหนังดังสะท้อนใกล้เข้ามา หัวใจของเด็กผู้หญิงเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก มือเล็กๆของเธอถูกดึงให้ยืนตรง ดวงตาของผู้ใหญ่รอบตัวมองเธอเหมือนสิ่งของที่มีราคา เสียงกระซิบแลกเปลี่ยนตัวเลขดังอยู่เหนือศีรษะเหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลังแม้อากาศจะหนาว เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเนื้อ ความกลัวมีรสขมอยู่บนปลายลิ้น ประตูเหล็กเปิดออกช้าๆ เสียงเอี๊ยดทำให้เธอสะดุ้ง แสงจากด้านนอกสาดเข้ามาแสบตาจนต้องหรี่ลง เธอเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกรอบประตู ร่างสูงสง่าในเสื้อผ้าเรียบง่าย ดวงตาคู่นั้นไม่ได้มองเธอเหมือนสินค้า แต่เหมือนมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเจ็บปวด เสียงรอบข้างเงียบลงอย่างประหลาด แม้แต่ลมหายใจก็ดูเหมือนจะหยุด ผู้ชายคนนั้นก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว พื้นปูนเย็นเฉียบใต้เท้าเปล่าของเธอ เขาหยุดยืนตรงหน้า เธอได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆผสมกับกลิ่นฝน มือใหญ่ยื่นออกมาอย่างช้าๆ ในขณะที่คนอื่นเริ่มส่งเสียงคัดค้าน ดวงตาของเขาจ้องมองไปยังโซ่ที่ข้อเท้าของเธอ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที ฟ้าร้องดังขึ้นจากด้านนอก ไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่งครั้ง เสียงกุญแจกระทบกันดังชัด ผู้ชายคนนั้นหันไปมองเจ้าของเสียง ก่อนจะพูดประโยคหนึ่งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทำให้ทุกคนในห้องชะงัก และในวินาทีนั้น โซ่ที่ข้อเท้าของเด็กผู้หญิงเริ่มขยับ พร้อมกับเสียงโลหะที่กำลังถูกปลดออก เสียงโลหะดังแหลมก้องไปทั่วห้อง ข้อมือของเด็กผู้หญิงสั่นไหวเมื่อแรงกดหายไป โซ่หนักหลุดออกจากผิวหนังที่ถลอกแดง ความเย็นจากเหล็กค่อยๆจางหาย เธอหายใจลึกเป็นครั้งแรกโดยไม่รู้สึกเจ็บ สายตาของคนรอบข้างเต็มไปด้วยความไม่พอใจ บางคนถอยหลังอย่างระแวดระวัง ผู้ชายคนนั้นยืนบังร่างเล็กของเธอไว้ แสงไฟส่องให้เห็นแผลเป็นตามแขนของเธอ ดวงตาของเขาไหววูบเมื่อเห็นร่องรอยเหล่านั้น เสียงฝนด้านนอกเริ่มดังขึ้น หยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีอย่างรุนแรง บรรยากาศอึดอัดหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม ชายคนหนึ่งในมุมห้องกำหมัดแน่น เสียงลมหายใจที่ดังชัดในความเงียบ ผู้ชายที่ยืนข้างหน้าเธอไม่ขยับแม้แต่น้อย ท่าทีสงบนิ่งยิ่งทำให้ทุกคนกังวล เขาก้มลงเล็กน้อยให้อยู่ในระดับสายตาเดียวกับเธอ เธอเห็นเงาของตัวเองสะท้อนในดวงตาของเขา ไม่ใช่เงาของเด็กที่ถูกขาย แต่เป็นเด็กที่ยังมีชีวิต มือใหญ่แตะไหล่ของเธออย่างแผ่วเบา ความอบอุ่นซึมผ่านผิวหนังที่เย็นชา เสียงของเขาต่ำและชัดเจน คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเธอสั่นสะเทือน ประตูอีกบานถูกเปิดออกอย่างแรง ลมฝนพัดเข้ามาจนไฟสั่นไหว ทุกสายตาหันไปที่ทางออก ในความโกลาหลนั้น ผู้ชายคนนั้นจับมือเธอไว้แน่น ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการพาออกไป ฝ่าเสียงตะโกนและฝนที่สาดใส่ เท้าเปล่าของเธอสัมผัสพื้นดินเปียกชื้น กลิ่นดินหลังฝนแรงจนแสบจมูก โลกภายนอกกว้างใหญ่และน่ากลัว แต่ไม่อึดอัดเหมือนห้องแคบนั้น เสียงประตูปิดดังสนั่นด้านหลัง เธอหันกลับไปมองเพียงครั้งเดียว ก่อนที่มือของเขาจะบีบแน่นขึ้นอีกนิด ราวกับย้ำว่าเธอไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไป ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด หยดน้ำไหลผ่านเส้นผมของเธอเข้าสู่ดวงตา แสบจนต้องกระพริบทีๆ เสียงไซเรนดังแว่วจากที่ไกล ผู้ชายคนนั้นหยุดเดินกระทันหัน เขาหันกลับไปมองอาคารด้านหลังอีกครั้ง แสงไฟภายในดับลงทีละดวง เงาคนเคลื่อนไหวหลังม่านฝน ลมหายใจของเธอเริ่มถี่อีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความกลัวเหมือนก่อน แต่เพราะลางบางอย่างที่กดทับอก มือของเขายังไม่ปล่อย อุณหภูมิจากฝ่ามือส่งผ่านมาชัดเจน รองเท้าคู่หนึ่งหยุดอยู่ตรงหน้า ร่างสูงอีกคนปรากฏจากความมืด เสียงฝนกลบทุกอย่าง แต่สายตาของชายแปลกหน้านั้นคมกริบ ผู้ชายที่พาเธอออกมาเอื้อมแขนมาบังอีกครั้ง ท่าทางนั้นหนักแน่นกว่าเดิม เด็กผู้หญิงได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นชัด ดังและมั่นคง ไฟหน้ารถสาดเข้ามาอย่างฉับพลัน แสงขาวจ้าทำให้ทุกเงาขยับหนี เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำ พื้นถนนสั่นสะเทือน ชายแปลกหน้าก้าวถอยหลังไปครึ่งก้าว น้ำฝนกระเด็นจากรองเท้า ผู้ชายที่จับมือเธออยู่พาเธอขยับไปด้านข้าง รถคันนั้นหยุดลงใกล้มาก ประตูหลังเปิดออกอย่างรวดเร็ว กลิ่นเบาะหนังผสมกลิ่นฝนลอยออกมา เขาพาเธอเข้าไปด้านในทันที ความเงียบโอบล้อมเมื่อประตูปิด เสียงฝนกลายเป็นเพียงเสียงเบาไกล ร่างของเธอสั่นจากความเย็นและความตึงเครียด ผ้าห่มผืนหนึ่งถูกคลุมลงบนไหล่ กลิ่นสะอาดอุ่นช่วยให้ลมหายใจช้าลง ไฟในรถสว่างขึ้น สะท้อนให้เห็นดวงตาของเธอในกระจก ดวงตาที่ยังเต็มไปด้วยคำถาม รถเริ่มเคลื่อนตัว อาคารด้านนอกเลื่อนผ่านอย่างรวดเร็ว ผู้ชายคนนั้นนั่งเงียบข้างเธอ สายตาจับจ้องไปข้างหน้า กรามของเขาเกร็งแน่น เหมือนกำลังเตรียมรับบางสิ่งที่กำลังจะตามมา ถนนมืดทอดยาวใต้สายฝน ไฟถนนผ่านไปทีละต้น เงาในรถสั่นไหวตามจังหวะการเคลื่อน เด็กผู้หญิงกอดผ้าห่มแน่น ปลายนิ้วเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อย เสียงยางรถบดกับน้ำดังสม่ำเสมอ หัวใจของเธอค่อยๆเต้นช้าลง แต่ความตึงเครียดยังไม่จางหาย กระจกหน้าสะท้อนแสงสีแดงวูบหนึ่ง รถอีกคันขับตามมาในระยะไม่ไกล ผู้ชายข้างเธอมองกระจกหลังทันที กล้ามเนื้อที่คอเกร็งขึ้นชัดเจน มือของเขาขยับไปใกล้แผงควบคุม เสียงเครื่องยนต์เพิ่มรอบอย่างระมัดระวัง รถแล่นเร็วขึ้นเล็กน้อย หยดฝนบนกระจกยืดยาวเป็นเส้น ลมหายใจของเธอเริ่มตื้นอีกครั้ง ภาพอาคารร้างข้างทางเลือนผ่าน ไฟหน้ารถคันหลังยังไม่หายไป ความเงียบในรถหนาหนัก มีเพียงเสียงฝนและเครื่องยนต์ ผู้ชายคนนั้นเอ่ยคำสั้นๆ น้ำเสียงต่ำและมั่นคง คำพูดนั้นไม่ได้ปลอบ แต่ให้ความรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด เขาเอียงตัวเล็กน้อย บังเธอจากสายตาด้านหลัง ไฟสีแดงกระพริบจากแผงหน้าปัด ถนนเริ่มแคบลง ต้นไม้สูงชิดเข้ามาทั้งสองข้าง แสงไฟส่องไม่ถึงพื้นดินด้านข้าง รถคันหลังใกล้เข้ามาอีกนิด เสียงแตรสั้นดังขึ้น มือของเด็กผู้หญิงกำผ้าห่มจนยับ เธอรู้สึกถึงแรงสั่นของรถ ผู้ชายคนนั้นจับพวงมาลัยแน่นขึ้น ไหล่ของเขาตึงราวกับเหล็ก ไฟหน้ารถคันหน้าโผล่ขึ้นกระทันหัน แสงขาวตัดผ่านความมืด ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว รถชะลอลงอย่างฉับพลัน ร่างของเธอเอนมาข้างหน้า เขายื่นแขนมารับไว้ทัน แรงกระแทกหยุดลงในเสี้ยววินาที เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด ท่ามกลางถนนแคบและแสงไฟสั่นไหว เธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขาชัดเจน หนักแน่นและยังไม่ยอมถอย รถหยุดนิ่งท่ามกลางฝนที่กระหน่ำ ไฟหน้าส่องสะท้อนละอองน้ำเป็นหมอกขาว ความเงียบกดทับภายในรถ มีเพียงเสียงฝนกระแทกหลังคาไม่ขาดสาย เด็กผู้หญิงรู้สึกถึงชีพจรของเขาผ่านแขนที่ยังพาดอยู่ แรงเต้นนั้นสม่ำเสมอและหนักแน่น รถคันหลังชะลอจนหยุดตาม ไฟหน้าสาดเข้ามาทางกระจกหลัง เงาร่างเคลื่อนไหวภายในนั้น ประตูรถคันตรงข้ามเปิดออกช้าๆ เสียงโลหะดังฝ่าฝน ผู้ชายข้างเธอถอนหายใจยาว ก่อนจะปล่อยแขนออกอย่างระมัดระวัง เขาเอื้อมไปปิดไฟภายในรถ ความมืดเข้าปกคลุมทันที เด็กผู้หญิงกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผากแม้ฝนจะตกหนัก เธอได้ยินเสียงฝีเท้า เหยียบน้ำใกล้เข้ามา ทีละก้าว ทีละจังหวะ ผู้ชายข้างเธอขยับตัวเล็กน้อย ไล่ความบังเธออีกครั้ง มือหนึ่งแตะที่ประตู อีกมือกำแน่นอยู่บนตัก เสียงเคาะกระจกดังขึ้น ช้า หนัก หนึ่งครั้ง ลมหายใจของเด็กผู้หญิงสะดุด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ที่หู เสียงฝนกลบทุกอย่าง แต่เสียงข้ายังชัดเจน ผู้ชายคนนั้นไม่ตอบ เขานิ่งเงียบ สายตามองตรงไปข้างหน้า เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักบางอย่าง ไฟจากรถด้านหลังดับลงกระทันหัน ความมืดหนาขึ้นอีกชั้น เสียงฝีเท้าหยุดอยู่ข้างประตู เงาร่างนั้นใกล้มาก ใกล้จนเธอรู้สึกถึงแรงกดอากาศ มือของเธอสั่นโดยไม่รู้ตัว ผ้าห่มเลื่อนลงจากไหล่เล็กน้อย ในวินาทีนั้น ผู้ชายข้างเธอขยับมือมาจับไว้ แน่น มั่นคง เหมือนกำลังบอกว่าเขายังอยู่ตรงนี้ และยังไม่ยอมให้ใครพาเธอกลับไปอีกครั้ง ฝ่ามือของเขาอุ่นกว่าที่เธอคาดไว้ แรงสั่นจากมือเล็กค่อยๆเบาลง เสียงเคาะกระจกหยุดกระทันหัน มีเพียงฝนที่ยังคงตกไม่หยุด เงาร่างด้านนอกขยับถอยออกไปช้าๆ รองเท้าเหยียบน้ำดังห่างออก ลมหายใจของเด็กผู้หญิงค่อยๆคคลาย ไหล่ที่เกร็งเริ่มผ่อนลง ผู้ชายข้างเธอไม่รีบขยับ เขานั่งนิ่งเหมือนกำลังฟัง ทุกประสาทสัมผัสจดจ่อกับความมืดรอบตัว เสียงประตูรถคันหลังปิดลง เครื่องยนต์คำรามขึ้นอีกครั้ง ไฟหน้าสาดผ่านกระจกเป็นเส้นยาว รถคันนั้นค่อยๆเคลื่อนออกไป แสงไฟเลือนหายท่ามกลางสายฝน ความเงียบกลับมาอีกครั้ง เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ผู้ชายคนนั้นเกื้อมไปเปิดไฟภายใน แสงอ่อนเผยให้เห็นสีหน้าที่จริงจัง ไม่มีความโกรธ มีเพียงความตั้งใจที่หนักแน่น เขามองไปที่เด็กผู้หญิงชั่วครู่ ไม่พูดอะไร แต่สายตานั้นทำให้เธอรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนกำลังถูกปกป้อง ไม่ใช่ถูกควบคุม รถเริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้ง ช้ากว่าเดิม ระมัดระวังมากขึ้น ถนนเปียกสะท้อนแสงไฟเป็นประกาย ต้นไม้สองข้างทางเริ่มบางลง เสียงฝนเบาลงเล็กน้อย เธอพิงเบาะอย่างอ่อนแรง ร่างกายยังสั่นแต่ไม่เหมือนก่อน กลิ่นผ้าห่มและหนังรถผสมกัน อบอุ่นและปลอดภัยอย่างไม่คุ้นเคย ผู้ชายคนนั้นลดความเร็วลงเมื่อเห็นแสงไฟข้างหน้า อาคารหลังหนึ่งโผล่พ้นม่านฝน ไฟสีขาวส่องสว่างนิ่ง ประตูเหล็กเลื่อนเปิดออกช้าๆ รถแล่นเข้าไปด้านใน เสียงฝนถูกตัดขาดทันที ความเงียบที่นี่ต่างออกไป ไม่กดดัน ไม่อึดอัด เครื่องยนต์ดับลง ทุกอย่างหยุดนิ่ง ผู้ชายคนนั้นปลดเข็มขัด ก่อนจะหันมาทางเธออีกครั้ง มือของเขายื่นออกมา ไม่เร่ง ไม่บังคับ รอเพียงการตัดสินใจของเธอ เด็กผู้หญิงจ้องมือของเขา นิ้วเรียวยาวแต่มั่นคง หัวใจเต้นแรงแต่ไม่สับสน ฝ่ามือที่เธอเกรงกลัวกลับรู้สึกปลอดภัย เธอค่อยๆยื่นมือไปสัมผัส แรงบีบไม่รุนแรง แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ สายตาของเขาอ่อนลงเล็กน้อย เหมือนยืนยันว่าไม่มีอันตราย รถเงียบสงัดรอบตัว เพดานรถสูงขึ้นเหนือหัว กลิ่นอุ่นๆจากผ้าห่มและหนังรถคลายความตึงเครียด เด็กผู้หญิงหันมองรอบตัว ฝนหยุดโปรยปรายแล้ว หยดน้ำบนกระจกไหลช้า เธอเริ่มเห็นเส้นทางข้างหน้า ถนนเปียกแต่ชัดเจน ต้นไม้สองข้างทางเริ่มบางลง แสงไฟสว่างจางจากเสาไฟ ผู้ชายคนนั้นพาเธอก้าวออกจากรถ ฝ่าเท้าเธอสัมผัสพื้นเปียก เย็นชุ่มแต่ไม่เจ็บ เธอหันกลับมามองรถ แต่เขาเพียงยืนยิ้มเล็กๆ สายตาอบอุ่นและมั่นคง รอบตัวมีเสียงน้ำไหลจากท่อระบายน้ำ และลมอ่อนพัดผมเธอ เด็กผู้หญิงค่อยๆสูดลมหายใจลึก ความกลัวที่เคยกัดกินใจเริ่มจาง ผู้ชายคนนั้นก้าวขึ้นไปข้างหน้า รอให้เธอเดินตาม แต่ยังคงปล่อยมือให้เธอเลือก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ภายใต้แรงกดดันนั้น เธอรู้สึกถึงความหวังครั้งแรก ความหวังที่จะเริ่มชีวิตใหม่ และในวินาทีนั้น เสียงฝนที่หยุดไปแล้ว กลับกลายเป็นเพียงเสียงหัวใจที่เต้นคู่กัน เด็กผู้หญิงก้าวช้าๆแต่มั่นคง ผู้ชายคนนั้นยิ้มออกมาเล็กน้อย เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอพวกเขาอยู่ และเธอรู้ว่าโชคชะตาเพิ่งเริ่มเปลี่ยนชีวิตของเธออย่างแท้จริง เด็กผู้หญิงก้าวออกจากเงามืดของอาคารร้าง ฝ่าเท้าเปียกกับพื้นถนนที่สะท้อนแสงไฟ อากาศเย็นชื้นเต็มปอดแต่กลับสดชื่นอย่างไม่คุ้น ผู้ชายข้างเธอยืนรอเงียบๆ สายตาจับจ้องไปยังเส้นทางข้างหน้า เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากด้านในใจ ราวกับหัวใจเรียกร้องให้ก้าวต่อไป เสียงน้ำฝนที่ตกหนักเมื่อครู่ลดลงจนแทบไม่เหลือ ลมอ่อนพัดเข้ามาแผ่วๆ ใบไม้สั่นระริกและส่งกลิ่นดินชื้นมาให้รู้สึก เด็กผู้หญิงเริ่มรู้สึกถึงความกว้างของโลกภายนอก ทุกเสียงรอบตัวมีชีวิตชีวา แต่ยังมีความไม่แน่นอนแฝงอยู่ ผู้ชายคนนั้นยกมือขึ้นแตะบ่าของเธออีกครั้ง ราวกับบอกให้เธอมั่นใจ ว่าทุกก้าวที่ก้าวไปข้างหน้าจะไม่โดดเดี่ยว เธอค่อยๆเดินตาม แต่ละย่างก้าวเหมือนสั่นไหวระหว่างความกลัวกับความหวัง แสงไฟจากถนนเริ่มสาดสว่าง สะท้อนบนผิวน้ำเป็นเส้นสีเงิน เสียงฝีเท้าของเธอกับเขาผสมกับเสียงลม สร้างจังหวะแปลกๆที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด จากมุมหนึ่งของถนน เธอเห็นเงาเคลื่อนไหวเล็กๆ แต่ผู้ชายข้างเธอไม่ได้ละสายตา เขากำมือเธอแน่นขึ้นเล็กน้อย สายตาอุ่นๆส่งผ่านความมั่นใจ เด็กผู้หญิงเริ่มเข้าใจ ว่าแม้โลกภายนอกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่บางครั้งการก้าวออกมาด้วยใครสักคนที่เชื่อใจได้ สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ ร่างของเธอตรงขึ้นเล็กน้อย ลมหายใจสม่ำเสมอขึ้น และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอกำลังเริ่มต้นบทใหม่อย่างแท้จริง พร้อมกับชายที่เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างของเธอ เด็กผู้หญิงก้าวผ่านถนนเปียกอย่างระมัดระวัง ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนขึ้น เสียงน้ำไหลจากท่อระบายน้ำ เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ กลิ่นดินและฝนเจือปนกันในอากาศ ผู้ชายข้างเธอยังคงเดินช้าๆ ไม่เร่งไม่บังคับ แต่ทุกย่างก้าวเหมือนปกป้องเธอ เด็กผู้หญิงเริ่มสังเกตสภาพรอบตัว ตึกเก่าที่เคยมืดมนดูมีแสงสว่างเล็ดลอดออกมา ร้านเล็กๆ เริ่มเปิดไฟ เสียงหัวเราะและพูดคุยแผ่วๆมาจากมุมหนึ่ง โลกข้างนอกเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น แต่ความรู้สึกระแวงยังคงอยู่ ฝ่ามือของผู้ชายที่จับเธอไว้ไม่เคยปล่อย ความอบอุ่นจากแรงสัมผัสช่วยให้ใจเธอสงบ ร่างกายของเธอค่อยๆคลายความตึงเครียด ดวงตาเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ เด็กผู้หญิงถอนหายใจลึก ลมหายใจพัดผ่านเส้นผมเปียก สายตาของเขายังคงจดจ้องไปข้างหน้า แต่รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก เหมือนบอกว่าโลกนี้ยังมีที่สำหรับเธอ แม้ทุกอย่างจะไม่แน่นอน เด็กผู้หญิงรู้สึกถึงความมั่นใจที่เติบโตในใจ หัวใจที่เคยหวาดกลัวเริ่มเปิดรับ เธอก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับมือของเขาที่ยังจับอยู่แน่น แสงไฟจากร้านค้าและถนนสาดเข้ามาเต็มตา โลกภายนอกเริ่มใหญ่ขึ้นและน่าค้นหา ทุกฝีก้าวนำเธอเข้าใกล้อนาคตที่ไม่เคยคิดว่าจะมี และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกได้ว่าชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหมือนว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล เด็กผู้หญิงรู้สึกถึงความอบอุ่นจากแรงจับมือ แต่หัวใจยังคงเต้นแรงจากความตื่นเต้น ถนนเริ่มเปิดกว้างขึ้น แสงจากโคมไฟถนนสาดกระทบพื้นเปียกเป็นประกาย เสียงฝนหยุดตกไปแล้วเหลือเพียงเสียงน้ำไหลจากท่อระบายน้ำ ผู้ชายข้างเธอยังคงเดินช้าๆ สายตาจับจ้องไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง ร่างของเขาเหมือนเป็นกำแพงคุ้มกัน เด็กผู้หญิงเริ่มสังเกตรายละเอียดรอบตัว กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นไม้และใบไม้ที่เปียกน้ำ อากาศเย็นแต่สดชื่นจนทำให้ใจสงบ ร้านค้าเล็กๆ เริ่มมีแสงสว่างจากด้านใน เสียงพูดคุยและหัวเราะเบาๆดังเข้ามาเป็นระยะ เธอรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างโลกข้างนอกกับที่เธอเพิ่งออกมา ร่างกายของเธอเริ่มผ่อนคลาย ดวงตาส่องไปยังทางเดินที่เปิดโล่ง ผู้ชายข้างเธอเงยหน้ามองไปไกล รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า เหมือนยืนยันให้เธอก้าวต่อไปโดยไม่ต้องกลัว เด็กผู้หญิงก้าวช้าๆแต่มั่นคง ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวังใหม่ และในใจของเธอเริ่มเกิดความเชื่อมั่น ว่าแม้โลกจะใหญ่และไม่แน่นอน แต่เธอจะไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป เงาของอาคารและต้นไม้เลือนหายเบื้องหลัง ความมืดค่อยๆจางไปด้วยแสงไฟที่อบอุ่น ทุกอย่างรอบตัวเต็มไปด้วยชีวิต และเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอกำลังเริ่มบทใหม่จริงๆ พร้อมกับผู้ชายที่เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างของเธออย่างแท้จริง เด็กผู้หญิงเริ่มปรับตัวกับความกว้างของโลกภายนอก ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นถนนเปียกด้วยความระมัดระวัง สายลมพัดผ่านใบหน้าเย็นชุ่ม แต่กลับให้ความรู้สึกสดชื่น ผู้ชายข้างเธอยังคงเดินเคียงข้าง ทุกย่างก้าวเหมือนปกป้องเธอโดยไม่พูดอะไร เธอเริ่มได้ยินเสียงชีวิตรอบตัวชัดเจน เสียงหัวเราะของเด็กๆจากบ้านหลังหนึ่ง เสียงหมาที่เห่าจากระยะไกล แม้เสียงเหล่านี้ดูธรรมดาแต่กลับทำให้ใจเธออุ่นขึ้น ร่างกายของเธอเริ่มคลายความเกร็ง ดวงตาเริ่มมองเห็นรายละเอียดของสิ่งรอบข้าง สีสันของบ้านไม้และร้านค้าเล็กๆที่เปิดไฟ กลิ่นกาแฟอบอวลจากร้านริมทาง ผู้ชายข้างเธอยังจับมือแน่นแต่เบา เหมือนบอกว่าเธอไม่ได้โดดเดี่ยว เด็กผู้หญิงสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคง หัวใจเริ่มเต้นอย่างสม่ำเสมอ ความหวาดกลัวค่อยๆจางลง แทนที่ด้วยความอยากรู้และความหวัง เส้นทางที่เธอเดินเริ่มเปิดกว้างขึ้น แสงไฟส่องสะท้อนพื้นเปียกเป็นลวดลายสวยงาม ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวด้วยชีวิต และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าสู่โลกใหม่ โลกที่เธอสามารถเลือกก้าวไปข้างหน้าได้ พร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างของเธออย่างแท้จริง เธอยิ้มออกมาเล็กๆ ความรู้สึกแปลกใหม่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และหัวใจของเธอเริ่มเปิดรับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เด็กผู้หญิงก้าวเข้ามายังบริเวณกว้างที่เต็มไปด้วยแสงสว่างจากโคมไฟริมทาง ผู้คนเดินไปมาช้าๆ แต่ไม่มีใครสนใจเธอ เธอหันไปมองผู้ชายที่ยังจับมือเธอแน่น รอยยิ้มของเขาอบอุ่นและมั่นคง เด็กผู้หญิงรู้สึกถึงความปลอดภัยที่ไม่เคยมีมาก่อน ฝ่ามือของเขาส่งผ่านความมั่นใจและความหวัง เธอหันกลับไปมองเส้นทางที่เพิ่งผ่านมา ตึกเก่าอาคารร้างและความมืด ทุกอย่างเหมือนฝันร้ายที่จบไปแล้ว ลมอ่อนพัดผ่านพาเอากลิ่นดินชื้น และใบไม้มาเต็มปอด เด็กผู้หญิงถอนหายใจยาวและรู้สึกอิสระ ดวงตาของเธอส่องประกายความมุ่งมั่น ผู้ชายข้างเธอพาเธอก้าวต่อไปช้าๆ สู่ถนนใหม่ที่เปิดกว้างและเต็มไปด้วยชีวิต ไม่มีความกลัวอีกต่อไป มีเพียงความหวังและความเชื่อมั่น ว่าอนาคตที่รออยู่เต็มไปด้วยโอกาส และในที่สุด เด็กผู้หญิงยิ้มออกมาอย่างแท้จริง เพราะเธอรู้ว่าชีวิตของเธอเริ่มต้นใหม่แล้ว โลกนี้ไม่ใช่สถานที่แห่งความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ และผู้ชายคนนั้นยังอยู่เคียงข้าง คอยปกป้องและร่วมเดินทางไปกับเธอ เรื่องราวของเธอจบลงด้วยความสงบ แต่บทใหม่ของชีวิตเพิ่งเริ่มต้นอย่างแท้จริง